ทุ่มสิบเองครับ
เขาจัดงานศพแล้วครับเขาจัดงานศพแล้วครับ
เขาจัดทีซีเป็นคนจัดด้วยครับคนเนี้ย
เฮ้ยเราไปหามอไซค์ป่ะไปแว้นงานศพกันดีกว่าชุดมันเปลี่ยนไม่ได้ไปบนทอ
ได้ครับ
มอไซค์เรามีมอไซค์เรามีกันอยู่นี่
ไทยไทยไปเอา เค อาร์ ในอู่มาดิ เค อาร์
แจ็คเตรียมเพลงด้วยเตรียมเพลงด้วย
เอาเคองเคอาร์ดีกว่าเฮียโกเว็บร้อยบอก
กูมีเวฟกูมีเวฟ
คืนนี้คืนนี้ส่งเชงดีกว่าชัยเพื่อน
ได้เลย
เชงดีกว่าเพื่อน
เป็นมอไซค์ได้ออกรวมกันอีกแล้ว
มุทน
รวมปั๊มเดิมนะเพื่อนปั๊มเดิม
คืนนะเพื่อนเวลาเดิม
เออดันโลเพื่อน
ไม่ได้
ฝนตกแล้วจ้า
ตกด้วย
ฝนตกในรอบปีกว่า
ไปส่งเชงหน้าไม่ทันอ่ะรถเราไปปกติแล้วแหละรถบัสรถอะไรอีก
เออตอนนี้มันจัดกี่โมงนะ
เนี่ยจะจัดอีกสี่นาทีครับ
ไปเดี๋ยวเราไปก่อนก็ได้ไปก่อนก็ได้
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วไอ้เต๋ย
เราไปกันกี่งานแล้วไงงานพวกเนี้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
เราจะเป็นเจ้าภาพหลายงานแล้ว
แต่กูยังจำได้เลยไอ้เหี้ยไอ้ช็อตที่แบบว่าที่ไอ้เหี้ยโจเซฟตายอ่ะแล้วพวกตำรวจมันหัวเราะกันอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไรเฮียจริงอะไรเฮียจริงอะไรเฮียจัดเลยไอ้เฮียโจเซฟอ่ะจำได้เลย
เออกูได้เป็นคนฆ่ามันอ่ะไอ้เหี้ยโจเซฟอ่ะแล้วกูไม่รู้ไงตอนในคุกอ่ะ
ไอ้เฮียถ้างานศพมันยิงกูก็เอามันเหมือนกันนะไอ้เฮียคงไม่ปล่อยให้มันยิงหรอกไอ้สัตว์กูแป๊ดให้เดี๋ยวกูแป๊ดมันเองน้องทำตีละเดี๋ยวกูแป๊ดเองซ้าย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 ปะซ้ายปะ
หลุมไหนอ่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
หลุมไหนวะแจ็คน่าจะหลุมเล็กป่ะน่าจะไม่มีญาติไอ้เหี้ยใช่ป่ะ
ติดติด
อ๋อ
หลุมไหนดีวะ
น่าจะหลุมนี้อ่ะญาติไม่มีน่าจะหลุมนี้
อันนี้อันนี้หลุมที่ยังไม่เขียนชื่อนี่เฮียจุกปะ
ไม่ใช่
เมื่อกี้เดินมา
ตายเหรอครับ
อ๋อโทษทีครับนึกว่าที่จอดรถครับโทษทีครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องจองหลายๆหลุมนะเพราะว่ามีคนตายมาเพิ่มอีกนะกูว่าต้องหลายหลุมหน่อยอ่ะ
จุดมึงอย่าทับทับที่คนตายนี่
ไม่ไม่นึกว่าที่จอดรถไง
มึงดูเยี่ยตีเลย
ประธานพิธีประธานพิธี
หลุมที่แกก่อฉันขอดูก่อน
พี่ตีจะตายแล้วเหรอพี่
หรือว่านั้นมันวิญญาณในเยี่ยตีวะดูดิ
จริงผมวิญญาณนะพี่ตีน่าจะอยู่ในโรงตัวจริงอ่ะ
ใช่ที่ค่อยตาย
เดี๋ยวไอหวังเอาไว้ละไอหวังไว้ละ
ออกมาแล้วครับพี่
กูจะแทงมันมาทำไมอ่ะ
อะไรนะพี่
กูจะแทงมันมาทำไม
เออมันมันสลบครับพี่มันอ่ะหลอดอาหารหมดครับ
แล้วกูต้องให้อาหารมันไหมกูต้องป้อนมันปะ
เออไม่ไม่ครับพี่จะคุยกับมันไหมครับ
กูต้องทำไง
เดี๋ยวเรื่องของแป๊บนึงครับพี่รอแป๊บนึงครับพาไปโรงพยาบาลแป๊บ
มันมัน
ดีเลยก็มีคนตาย
ปีนมาหวังปีนมา
แล้วตัดไปยึดกันมาไปนะ
ไม่เลยพี่
กูมีไปไปในตู้ไม่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ป่วยไว้ที่
ก่อนอะไรเจ๊
ทำไมเราไม่นั่งรอในรถวะ
ครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใส่ไฟอ่ะใส่ไฟพวกเฮีย LGR ดีกว่า
อ่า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 
ว่า ที ซี ทำพวกมันตายอ่ะ
ได้ได้เอาเลยต้องอย่างนั้นอยู่แล้วต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว ถ้าถ้างั้นเราก็ห้ามแดนนะถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวมันแค้นเรา
ห้ามแดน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 เราต้อง
เราต้องเราต้องตีบทเศร้า เราเราต้องตีบทเศร้า
พี่ต้องเอาพี่ตีกับไอ้จุกลงมาก่อนเลยตอนแรก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาเร็วดิ
บอกเขาไปแล้วเขากำลังหาตาวเพลงอยู่
มึงก็ร้องเพลงนี่เขาสิจุกเพื่อนมึงก็ร้องเขาแทนได้ไหมล่ะ
กูร้องเพลงเนี้ยเน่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 อะไรร้องเพลงนี้
เอาดิจุกเอาดิไปล้อหลอกวันนี้ก่อนที่พวกเฮียจีอาร์จะมาเลยล้อหลอกวันนี้
ไปแล้ว ไปแล้วกูกูร้องไปแล้ว
ล้อหลอกวันนี้
ร้องแล้ว แกที่บ้านตายเลย
เฮียหวัง กูบอกให้มัน
ตอนนี้ทุกคัน
หายบักเลย
ดันเอา
กูไม่ได้ยินแล้วนะเสียงอะ
ลมสร้างหัวเลย
ไอ้ยขับ
พี่ครับรถพี่แจ็ค
เดี๋ยวเดี๋ยวกดให้นี่เดี๋ยวกดให้นี่ให้นะ
อุ้ยมีมีทีซีซุ่มอยู่บนตึกแล้ว
หายปะหายปะ
ว้าว sniper sniper อยู่บนตึก
มีมีมี sniper อยู่บนตึก ไม่รู้ดูดูรูปในทวิตเลย sniper อยู่บนตึก
ใช่ sniper อยู่ตึก
ใช่ครับพี่ตามในทวิตเลย
ตึกเนี่ยพี่
รูปลงพี่
ตึกนี่เลย
เขาหลังเขาหลังก็มีนะพี่เขาข้างหลังรถสีแดงอ่ะเขาข้างหลังอ่ะ
อะไรนะที่ถูก
พี่ติเขารู้เรื่องอะไรบ้างวะเนี่ย
มอบเลย
เขาเดินมากัน
มันมาแล้วครับพี่แจ็ค
งานศพ
เฮ้ยมึงไปบอกเอาลงดิไปเฮ้ยมึงลงมาดิมึงลงมาดิมึงลงมาดิพวกมึงอ่ะ
จัด
เราไปยืนตรงตรงนี้ไหมเราไปยืนตรงนี้ไปยืนตรงนี้ มึงต้องคุยกับมันตอนหน้างานศพเลยเว้ยว่ามึงไม่ได้ตั้งใจฆ่าเว้ยแต่ทีซีมันบีบให้ต้องทำเว้ยดูดีด้านมึงใส่เว้ยแต่ เชื่อมึงทำได้ ต้องปัดอารมณ์มัน ไอ้กลางร่มเลขอะไรวะ
เลข
สี่เจ็ดครับท็อปสี่เจ็ด
แล้วครับท็อปอันที่สามแล้วก็มาสี่
กลางร่มให้หมดดิกลางร่มให้หมดดิ
ท็อปสี่เจ็ด
มันเป็นไร
ไม่รู้มันจะช่วยเราได้หรือเปล่านะแต่จะพูด เออตึกนี้ก็มีคนใจกี่คนครับพี่แดนพี่ถึงมันจะจบอะครับ พี่แดนช่วยตอบเลยครับพี่ เมื่อไหร่จะจบครับพี่ ผมไม่อยากเห็นน้องๆผมตายอะครับพี่ เดี๋ยวมันจะลามไปแก๊งอื่นแล้วด้วยครับ พี่แดนครับช่วยบอกผมทีครับพี่ ถ้าพี่เงียบอย่างนี้ ความเชื่อมั่นที่ผมมีกับพี่มันจะหายไปนะครับพี่
ทีซีแม่งเยอะจังวะ
พี่แดนครับศพแรกพี่ก็เห็นแล้วดีพี่ พี่อยากให้มันมีศพที่สองศพที่สามศพที่สี่เหรอพี่ พี่แดน
ต้องไม่มีแล้วครับศพต่อไป
ทุยเดี๋ยวกูจัดให้ศพต่อไปอ่ะ ญาติมึงแน่เดี๋ยวกูหาก่อนไอ้สัตว์
โอเคครับวันนี้ก็ ร่วมไว้อาลัยให้กับคุณหลินหลินโรแลนด์ ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติผู้เสียชีวิตด้วยครับ
เสียใจเป็นด้วยเหรอวะเพราะมึงเป็นคนเริ่มให้มันเป็นเรื่องเนี้ย
ญาติญาติกล่าวอำลากับ ผู้เสียชีวิตได้เลยครับ
ไลเกอร์ครับ เขาเสียเพราะอะไรครับ
ไม่ได้ยินอ่ะ
ตะโกนมาได้ไหมครับ
เดี๋ยวมาชิดชิดหน่อยก็ได้
ทีซีครับ
เอาเพราะที่ซีเหรอครับทำไมครับ
เขาเป็นญาติมันเกิดครับ
เอาแจ็คจัดต่อด้วย
ผมไม่ค่อยได้ยินเขาเลยอ่ะ
ก็บอกว่าเรื่องเกิดขึ้นเพราะเกิดขึ้นเพราะทีซี
อ้าวแล้วงี้เขาชดใช้อะไรพวกคุณบ้างอ่ะ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย แต่แค่จัดงานก็คงจะพอใจ LGR แล้วมั้งกับการตายของคนคนหนึ่งอ่ะใช่ป่ะ LGR น่าพอใจแล้วนะ
พี่จีซักครับฝากมาเป็นเจ้าภาพงานงานเลี้ยงหน่อยครับสาระข้าวต้มสาระสองไม่อร่อยเลยครับพี่
ไม่มีอะไรพูดหน่อยครับเดนนี่
ก็ ขอโทษด้วยครับ ขอโทษญาติฝั่งเด็กด้วย ขอโทษครอบครัวโรแลนด์นะครับที่ทำให้เดือดร้อน
ถ้ามาขอโทษแล้วมันฟื้นมา
ขอบคุณครับคนตายทำได้แค่พูดขอโทษ
โทษอย่างเดียวไม่อย่างนะ เอาเหรียญไปเอาเหรียญไปให้เขาไปเอาเหรียญนะไป ชีวิตคนหนึ่งได้เหรียญนึงนี่บอก เอาเหรียญให้เขาไปไอ้แรมซี่เอาเหรียญเนี่ยทีซีหน่อย
ไม่เป็นไรครับเอาได้
กูไม่ได้อยากทำแบบนี้นะเว้ยแรมซี่ แต่มันมีคนมันทำบังคับให้กูทำแบบนี้เองเว้ยจริงๆพวกมึงไม่เกี่ยวอะไรหรอก มันแค่มีคนบางกลุ่มที่มาทำให้พวกกูต้องทำแบบนี้เว้ย
เชิญครอบครัวโรแลนด์ กล่าวอำลากับผู้เสียชีวิตได้เลยครับ
ไม่ไม่เข้าเลย
จริงๆชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิตนะเอาจริงๆอ่ะ ผมว่าน่าจะคำขอโทษถ้าแดนนี่ตายก็ LGR น่าจะโอเคอยู่ผมว่า
อันนี้ครับผมถามเป็นยังไงไหมครับ
ครับ
แล้วเรื่องนี้แม่จบยังไงครับ ต้องมีคนตายเพิ่มอยู่เหรอครับ ที่เป็นเกี่ยว ที ซี หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ผมอยากทราบเหมือนกันนะครับ ว่าเขาเสียได้ยังไง
รถล้มมั้ง
ผมไม่ไม่รู้ข่าวเลยนะครับ
โอ้โหเหยียบหลุมด้วย
เพราะระบบปกป้อง ปล่อยตายเฉย
จริงไหมครับ ไม่ไม่ได้มีใครบอกผมเลยถูกไหมใครอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาเสียบ้างครับ มีใครรู้ไหมมีฝั่ง LGR รู้ไหมครับว่าเขาเสียได้ยังไง ได้ยินไหมครับ
ก็ไม่ได้นะครับ
ขอถามได้ไหมคะหลิงเสียได้ยังไงหนูขอถามได้ไหม
เรื่องมันมาจาก ที ซี นะครับเนี่ยให้การ
อันนี้ผมผมว่าผมถามชัดแล้วนะว่าเขาเสียได้ยังไง
ที ซี เยอะมากมาก
มีใครตอบได้ไหมครับ ว่าเขาเสียได้ยังไง
โอเค
โอเคแบบกูไม่โหลดละ
ตะโกนได้ปะอยากได้ยินด้วยอ่ะ
ผมไม่ได้ยินเหมือนกันครับ ไม่ไม่น่ามีใครพูดอะไรเลย
เอาฮอลงมาได้ไหมครับ เสียงมันดังมากเลยอะ
ฮอฮอไปหาที่จอดหน่อยครับ เสียงดัง
มันกลัวลุงแน่เลยว่ะเดี๋ยวดิ มันฟังลุงด้วย
ญาติญาติเขาก็อยากได้คำตอบเหมือนกันครับเพราะญาติเขาก็ไม่ไม่มีใครรู้เลยว่า
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
สะใจไว้อะ
เดี๋ยวผมมานะครับไปกันเลย ขอตัวก่อนนะครับพี่
ไอ้หาไปแจ็คไม่ไม่ไม่ได้เรื่องอะไรเลย
ได้ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่มีการแบบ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 การ
ลุงเป็นอะไรอ่ะ
เขาเสียได้ไง
ใครบอกหนูเลยหนูก็สนิทกับ
ไม่เคยบอกดูเลยว่าเพื่อนตายได้ยังไง
อยากเล่าเรื่องการตายอ่ะ
เบาๆดิเหี้ยจะฟัง
โอ้ subscribe ด้วยนะครับ เปิดไปได้ไม่เปิด ถ้าเปิดแบบนี้ต่อไปมันก็ต้องเปิดเรื่อยๆเดี๋ยวไม่เอา
ทีซีมันอยู่แต่ในรูอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรค่ะหนูจะ
ฟังเอาเนี่ยอ่านปากเขาเขาบอกไม่เป็นไรนู่นนี่นั่น เพื่อนหนูตาย ตายไม่รู้ได้ไงหนูไม่รู้เลยตายได้ยังไง ตายตายไปแล้วแต่แปลให้แล้วกันนะ
ใครอยากไว้อะไรกับผู้เสียชีวิตต่อก็มาพูดได้นะครับแต่สำหรับผมอะถ้าเป็นครอบครัวแล้วปล่อยให้เพื่อนตายมันไม่น่าใช่
พี่คุยข้างนอก
กลับเลยครับ
เย็ด
ไม่น่ามีอะไรแล้ว
เย็ดขอบคุณเพื่อนตายไปตาย
ดีโคตรเลยครับต้นเหตุแท้
ขอบคุณมากเลยว่ะที่มางานนี้
ขอบคุณ
มากเว้ยกูยังยืนนานกว่าพวกมึงอีกไอ้เหี้ยกูขอบคุณจริงๆกูยืนนานกว่าพวกมึงอีกขอบใจมากเว้ยทีซี
ใจชิบหายเลยวะ
หมอตาย
ป้องดิ
ไปขนคนจากไหนวะ
คือการแสดงความเสียใจของ
เฮ้ยแป๊บนึงเงียบก่อนเงียบก่อนเงียบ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 
มึงจะพูดแทรกกันทำคุยอะไรวะหลายรอบแล้วไอ้สัตว์
เขาจะหาแต่ปลายเหตุอะต้นเหตุเขาไม่เคยรับผิดชอบอะไร
คือปลายเหตุไอ้เหี้ยที่ที่พี่หลินตายเว้ย
บอกว่าศักดิ์ศรีไม่ได้ทางออกและอีโก้มันก็ไม่ใช่ทางออก
โหเหี้ยกูโคตรซึ้งอ่ะเป็นกูอย่างซึ้งอ่ะไอ้เหี้ยจัดงานสิบนาที กูยืนมาสิบห้านาทีละ
ขอบคุณครับ เจ เค ขอบคุณครับ
ซึ้งจริง ซึ้งจริง
ไม่อยากทำงี้จริงๆนะครับพวกผมอะพูดตรงๆเลย แล้วผมไม่เคยคิดจะมีปัญหากับไลเกอร์เลยนะตั้งแต่ไลเกอร์มาผมก็ไม่มีปัญหากับไลเกอร์นะถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่อยากมีปัญหากับไลเกอร์สักครั้งหนึ่งนะครับ แต่มันไม่มีทางเลือกจริงๆครับ
เข้าใจครับขอบคุณที่มางานครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
แสดงความเสียใจด้วยครับ
เสียใจด้วยครับ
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 เสียใจ
เดี๋ยวด้วยครับ
เมื่อกี้ดูที่แดนนี่พูดดิ
ทีซีก็วันปากแตก
เมื่อกี้กูอันนี้นะเว้ย
ตาเบกขอบคุณด้วยนะครับตาเบกขอบคุณด้วยครับ
ครับครับ
ไอ้เทียถ้ามึงก็เป็น
ไปไปเอาดอกไม้ไปให้เขาไปเอาดอกไม้ไปให้เขาไป ดอกไม้ไปให้เขาไป
พอพอเท่าไหร่นะ
เออไม่ไหวนะอันเนี้ย
ไปไปถือดอกไม้ไปไปถือดอกไม้ไป
พับเจ็ดพับเจ็ด
มามาอำลาหน่อยเว้ย
ทีซีตอบได้
พี่โอมถือเปรย์ผมให้หน่อยพี่ถือโอมถือเปรย์ผมให้หน่อยพี่เดี๋ยวคุณหลอดข้าว
วันปากแตกจัดอ่ะอันเนี้ย
พี่ตีนำเลยพี่
พล็อปเจ็ดครับพล็อปเจ็ดพล็อปเจ็ดพล็อปเจ็ด
พี่ติ
ขอไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ทาง เจ เค ร่วมไว้อะไร การจากไปของลินลิน
ที่เขาเลขเจ็ด
ไม่ถือดอกไม้มือนักข่าวถือโทรศัพท์ถ่ายอย่างเดียวเลย
ผมบอกอย่างเดียวว่าคุณจะเสียเปล่าครับ การตายของคุณ ลาก่อนนะครับ
จากไปยังไม่มีวันกลับลิลินโรแลนด์
เสียใจด้วยครับ
คนคนหนึ่งต้องมาตายเพราะ อะไรก็คิดเอาแล้วกัน
ขอบคุณครับ เจ เค ขอบคุณครับขอบคุณครับตาเบกขอบคุณครับ
เสียใจด้วยนะครับ
เฮ้ยแจ็คเมื่อกี้นี้กูเห็นปาเต้อยู่ในนั้นนะ
ปาเต้อยู่ทีซีอะพี่
อยู่ในทีซีแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถ
อันนี้แสดงแสดงตลกป่ะไอ้เหี้ยเอาถามจริง
สักตรงเป๊ะ
ไอ้วิลเลอร์ เดิร์ดเหรอ
รวมแก๊งแล้วเมื่อกี้นี้ ปาเต้กับ
ใครขับอ่ะไอ้แจ็คไม่ใช่เหรอ
ทำไมอยู่ดีๆที่
ไอ้เหี้ยละครนี้ฮาจริงละครนี้ฮาจริงฮาจัด ไว้อะไรกับดำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ สะใจดีว่ะไอ้เหี้ย อยากจะหัวเราะเป็นภาษาฝรั่งฝรั่งเศสเลย
โอ้ย
ฝรั่งเศสว่า
อ่ากูก็แบบ
ในที่สุดผมก็รู้แล้วว่าฝรั่งเศสหัวเราะยังไง
มองซิโอเรามี
ผมก็รู้ละ
เราเราไป airdrop กันปะครับ ไม่ไปใช่ไหม
บ้านฟัดไอ้บ้านซาเวทเรายังไปอยู่ไหมพี่
ไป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  เสียใจว่าเป็นคนตายอะแจ็คไอ้เหี้ยเอ้ย
เจอกันฝรั่งเศสตอนไหนครับหมดแล้ววันนี้
ครับตอนนี้ไปไหนอ่ะ
บ้านบ้านพี่ไงพี่
บ้านพี่ไงบ้านพี่ไงบ้านพี่ไงเด็ก
My home พี่อ่ะ
มาโฮมาพี่เด็ก
เดี๋ยว come back home
เขาไม่ได้ไปเล่น airdrop หรอพี่ซาเวจ
ไม่อยู่ airdrop เดียวเราเนาะ
ไปรอเลยไปรอ
เฮียอะไรได้พูดเฮียจริงลุงผมบอกเลย
ไอ้เหี้ยจัดไอ้เหี้ยเดนนี่พูดแบบโคตรน่าสตีนอะไอ้เหี้ย
เฮียจัด
ทำไมอยู่ด้วยกันไม่ปกป้องครับ โอ้ไอ้สัสไอ้เหี้ย
เฮียจัดแม่งชอบโยนจัดเลยเฮียเนี่ย
โคตรโคตรหนังหมาเลยอะไอ้เหี้ยกูบอกไลเกอร์กัดฟันอะกัดฟันสัสๆอะ
ไลเกอร์บอกว่าหน้าซีซีหน้าโดนปากแตก
แรมซี่แบบกัดฟันเลยอะไอ้เหี้ยกูบอกให้ ไอ้แจ็คกี่ศพแล้วมึงกี่ศพแล้ว ของมึงกี่ศพแล้ว
มีลาวาหนึ่งมั้งครับล่าสุด
แล้วก็อันนี้อีกสองใช่ไหมเอ้ยนี่อีกหนึ่งก็เป็นสองศพ กูไม่รู้ว่ากี่ศพอ่ะคนตายไม่ได้จำ